สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ จ่าแฮกแรกข้ามหัวกับเจ้าต้าบางเลนครับหรือว่าจักริดถิ่นบางบนครับปัจจุบันมีเพิ่งประกาศรายชื่อมาครับเจ้าต้า มีรายชื่อเก็บตัวทีมชาติไทยครับ ในตำแหน่งแบ็คครับหรือว่าตัวเสิร์ฟครับส่วนตัวชงก็เป็นพี่ชายของเขาครับ พรเทพถิ่นบางบน ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ฝากกดแชร์ด้วยครับผม ศูนย์ต่อศูนย์ครับ โทนี่เสิร์ฟพี่แว่นเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง จ่าแฮกมงยอดไม่ข้ามครับ หนึ่งต่อศูนย์ พี่แว่นเปิดไม่ดีครับจ่าแฮกลากเองครับ ยังมงได้ครับ ศูนย์ต่อหนึ่งพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดได้สวยครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดซ้ายไม่ดีเท่าไหร่ครับยังชงกลับมาได้ครับ
ไปลากไป
จ่าแฮกเกียว ลากเองสวยครับ โอ้ลูกนี้จ่าแฮกมงออกครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับโทนี่เสิร์ฟเข้ากลางครับพี่แว่นเปิดไม่ดีเท่าไหร่ ยังชงได้ครับ ยังอยู่โอ้โห
อะไรเนี่ยเล่นตะกร้อรู้วันอีกแล้วดูดิ อะไรเนี่ยจ่าดูดิ
สองต่อศูนย์ครับ
ไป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 แต้ม เฮ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วไอ้ต้ามึง
สกอร์อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดได้ครับ โทนี่ชงสวย สองต่อหนึ่งครับโทนี่เสิร์ฟเข้ากลาง พี่แว่นชงห่างครับ
ดูดิ
จ่าแฮกมงไม่ข้ามครับ
เตะยังดีนะแม่งเปิดแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ดูดิ
สกอร์อยู่ที่สามต่อหนึ่งโทนี่เสิร์ฟเข้ากลางครับลุกออกครับ
ศักยภาพจ่านะเวลาเล่นกับพี่เนี่ยแม่งลดเหลือแค่นี้พูดตรงๆเลย ย้อนแหม
หนึ่งต่อสามครับพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดไม่ดีครับ ยังชงกลับมาได้สวยครับ
เร็วตีที่แบบนี้นั่นนี่นี่เห็นไหมมึงก็เฮ้ยมันน่าด่ายิ่งกว่าไอ้โมมันก็ตียัดเข้าไปก็ตายแล้ว
ยังอยู่ ขอโทษพี่ขอโทษ
เห็นมันได้หูได้หยอดแบบว่าแต้มตียาว
ขอโทษนะขอโทษนะ เสกสรรมีแซวครับ บอกว่าไม่ให้ซูพี่เสือแว่นครับ
ก็นี่แบบมันลูกละเอียดมึงนะมึงเล่นเหมือนมึงเล่นร้อยสองร้อยมานี่
หนึ่งต่อสาม โอ้ลูกนี้โยต้ามงไม่ข้ามครับ สองต่อสาม ตายังเปิดได้ครับ สามต่อสองโทนี่เสิร์ฟ สี่ต่อสองครับ พี่แว่นเปิดได้สวยครับ ตายังเปิดได้ครับ
ตีซับไปดีไปเล่นเหลี่ยมอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่งเวทมันกูว่าแล้วเนี่ย
ห้าต่อสอง พี่แว่นเปิดได้สวยครับ
มึงคุมไปข้างหน้าเลยมึงจะไปรอเทคอะไรนักหนา
สองต่อห้าครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตายังเปิดได้ครับ โทนี่ชงห่าง ยังมงได้ดีครับ ห้าต่อสองครับโทนี่เสิร์ฟยอดครับจ่าแฮกขอเล่นเองครับ ชงห่าง ยังมงได้ดีครับ สามต่อห้าครับพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดซ้ายเปิดขวา ยังติดเกี่ยวครับ จ่ายแฮกโมงเสียครับ สี่ต่อห้าครับพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดได้ครับ ห้าต่อสี่ครับโทนี่เสิร์ฟ พี่แว่นยังเปิดได้สวย สี่ต่อห้าครับพี่แว่นเสิร์ฟ ต้าบางเลนมงเกือบติดเกี่ยวครับ ห้าต่อสี่ จะให้เปิดซ้ายครับ เล่นเองครับ
เสิร์ฟหาพี่พี่ยกอาจจะเสิร์ฟหาผมได้
สี่ต่อห้าพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิด ชงสวยครับ โอ้ลูกนี้เจ้าต้ามงออกไปไกลเลยครับ สกอร์อยู่ที่ห้าเท่าพี่แว่นเสิร์ฟ ลูกออกไปเยอะครับ สกอร์อยู่ที่ห้าเท่า พี่แว่นเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับชงห่าง
โทษโทษโทษจ้า มึงก็ตีให้ข้ามก่อนเนี่ยเวร
หกต่อห้าครับ โทนี่เสิร์ฟ จ่าแฮกเปิดไม่ออกครับต้องเล่นเองครับชงห่าง โทนี่เกี่ยวไม่อยู่ครับ ห้าต่อหกครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาบางเลนยังเปิดได้สวย หกต่อห้าโทนี่เสิร์ฟ หยอดครับพี่แว่นยังเปิดได้ครับ ห้าต่อหกครับพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดซ้ายได้ครับ ชงสวยงามครับ เจ้าตานี้มงบิดใส่พี่แว่นอย่างเดียวครับ หกต่อห้าโทนี่เสิร์ฟ พี่แว่นยังเปิดได้ครับชงสวย ลูกนี้จ่าแฮกบงดีครับ ห้าต่อหกพี่แว่นเสิร์ฟ ตายังเปิดได้ครับ พี่แว่นเกี่ยวไม่อยู่ครับ หกต่อห้าโทนี่เสิร์ฟ ตาเกี่ยวครับลากเล่นเองครับทันไหม ยังอยู่ เจ้าตาฟาวครับ ห้าต่อหกพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดขวา ชงซ้ายสวยครับอ้าว ลูกนี้เจ้าต้าหม่งไม่ข้ามครับ หกเท่าครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ตาบังเลนเปิดซ้าย โทนี่ชงห่างครับ พี่แวนเกี่ยวไม่อยู่ครับ หกเท่าครับโทนี่เสิร์ฟเข้ากลางครับพี่แวนมุดเปิดหัวจ่าแฮกลากซ้ายเองห่างครับ โอ้โหยังมงได้ดีครับ หกเท่าครับ จ่าแฮกเสิร์ฟ โทนี่เปิดขวาชงล้นหรือเปล่าไม่ล้นครับพอดีครับ หกเท่าตาบางเรียนเสิร์ฟโป่งหลังพี่แว่นครับพี่แว่นยังถอยเปิดได้
โอ้ยเหี้ยกูวิ่งไม่ทัน
หกเท่าครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาบางเรียนเปิดได้สวยโทนี่ชงห่าง เอาติดเกี่ยวพี่แว่นครับ
ไหน
พี่แว่นชงห่าง จ่าแฮกหยอดไม่ข้ามครับ
กูอยากด่ามันชิบหายเลยมันคิดจะหยอดได้ไงวะ ไม่โดนไปก็ยังดีกว่าตีเสียเนี่ยลูกตักกะเนี่ย
หกเท่าครับโทนี่เสิร์ฟ
แล้วก็มั่นใจเล่นในจาน
คู่พี่น้องทีมชาติไทยครับ พี่แวนเสิร์ฟพลิกเน็ตเจ้าต้าเปิดไม่ดีเท่าไหร่โทนี่ชงล้นหรือเปล่าโอ้โหยังตามมาสะกิดได้ครับ หกเท่าครับ ติดเกี่ยวครับ ต้าบางเลนมงดีครับ
เวลาเล่นมันเป็นหาอะไรไม่รู้เล่นกับพี่ลูกนี้ตีเหมือนปุยนุ่นเลย
เจ็ดต่อหกครับ จ่าแฮกจับเล่นเองครับ หกต่อเจ็ดพี่แวนเสิร์ฟ ตาเปิดหลังเท้าครับลากเล่นเองครับ โอ้ลูกนี้เจ้าต้าหม่งไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดเท่าพี่แวนเสิร์ฟ ตายังเปิดได้สวยครับ โอ้ลูกนี้เจ้าต้าหม่งออกครับ แปดต่อเจ็ดครับขึ้นนำแล้วครับพี่แว่นครับ
โอ้โห อืมมันตีสั้นเปล่าเฉย
เจ็ดต่อแปดโทนี่เสิร์ฟครับ พี่แว่นยังชงได้สวย แปดต่อเจ็ดครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดได้ จ่าแฮกเกี่ยวซ้ายไม่อยู่ครับ เจ็ดต่อแปดโทนี่เสิร์ฟ ไหลซ้ายครับจ่าแฮกยังเปิดได้สวยครับ แปดต่อเจ็ดพี่แว่นเสิร์ฟ อ๋อเจ้าต้าต้องลากเองครับห่างครับมงยอดไม่ข้ามครับ เก้าต่อเจ็ดครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดไม่ออกลากเองครับ มงไม่ข้ามครับ โอ้ลูกเสิร์ฟพี่แว่นนี้ ถือว่ากวนได้ดีครับ พี่แว่นเสิร์ฟครับสิบต่อเจ็ด โทนี่ยังเปิดซ้ายได้สวยครับ ชงห่าง พี่แว่นเกี่ยว จ่ายแฮชชง ล้นครับ ต้ายังสะกิดได้ครับ เจ็ดต่อสิบครับโทนี่เสิร์ฟ พี่แว่นชงล้นครับโทนี่รับลูกแรกสวยอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ แปดต่อสิบครับโทนี่เสิร์ฟ เสิร์ฟใส่พี่แว่นเหมือนเดิมครับ สิบต่อแปดครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดได้สวย โทนี่ชงสวยครับ พี่แว่นเกี่ยว ไม่ทันแล้วครับ แปดต่อสิบโทนี่เสิร์ฟเข้ากลางครับจ่ายแฮกเปิดเล่นเองครับ สิบต่อแปดครับพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดลูกแรกไม่ดีครับชงล้นเยอะครับ พี่แว่นเปิดลูกเดียวครับซุปเปอร์จ่าชงล้นโดนด่าแน่นอนครับลูกนี้ยังไง
แม่ง เล่นยังไงเว้ย โทษโทษโทษ
แปดต่อสิบโทนี่เสิร์ฟ พี่แว่นเปิดหัวลูกแรกได้ครับ ชงห่างครับ ยังหยอดได้ดีครับ
ก็ไม่จับยกอ่ะแต่ก็ลูกนี้ผมวิ่งรอแล้วอ่ะ
สิบต่อแปดครับพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดได้ครับ แปดต่อสิบโทนี่เสิร์ฟ พี่แว่นเปิดลูกแรกได้สวย ชงสวยงามครับ ติดเกี่ยวส้นครับ โทนี่ชงใหม่ โอ้ยเกือบไม่ข้ามครับ เก้าต่อสิบโทนี่เสิร์ฟ ไหล่ซ้ายครับจ่ายแฮกเล่นเองครับ ลูกลงครับ สิบต่อเก้าพี่แว่นเสิร์ฟ ตาเปิดได้สวยครับ ลูกนี้โมงยัดใส่พี่แว่นครับ เก้าต่อสิบโทนี่เสิร์ฟไหล่ซ้ายครับจ่ายแฮกเปิดเล่นเอง ชงห่าง ยอดโทนี่ดักอยู่แล้วครับ อย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ก็อยู่ที่สิบเท่า โทนี่เสิร์ฟ ชงสวยครับ จ่ายแฮกเสิร์ฟครับ ตาบางเลนยังเปิดได้สวยชงต่ำครับ โบกมาจากแฮกเกียวครับได้แต้มไหมทำไม่ได้ลูกนี้ ทำไม่ได้ลูกนี้ไม่อยากจะคิดเลยครับ สิบเอ็ดต่อสิบ ตาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ โทนี่ยังชงได้สวย เกือบติดเกี่ยวพี่แว่นครับ สิบต่อสิบเอ็ดโทนี่เสิร์ฟ พี่แว่นชงห่างครับ ติดเกี่ยวโอ้โหไม่อยู่ครับ สิบเอ็ดต่อสิบ จ่ายแฮกเสิร์ฟ ตาเปิดสวย โทนี่ชงห่างครับ จ่ายแฮกเกี่ยวแต้มหรือเปล่า เก็บแต้มจนได้ครับ ลูกเดียวเกมครับ สิบสองต่อสิบ โทนี่โดดเปิดซ้ายได้ยังชงกลับมาได้สวยครับ เจ้าตามงฝั่งครับ สิบต่อสิบสองโทนี่เสิร์ฟ เข้ากลางครับจ่ายแฮกเปิดเข่า เกมสิบสองต่อสิบ
ไปแม่
พี่แวนเสิร์ฟไม่ข้ามครับ สิบต่อสิบสองโทนี่เสิร์ฟโปงหลังครับ พี่แวนชงห่าง โอ้แปรออกไปเลยครับ
อะไรของมันวะไอ้กาเนี่ย
สิบเอ็ดต่อสิบสองบี้เข้ามาแล้วครับ พี่แวนชงสวย อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ แฮกเสิร์ฟเสิร์ฟซ้ายไปครับตาวางเลนยังเปิดได้
โอ้ยเข่า
ลงนี้ลอดขาพี่แว่นครับ เสิร์ฟโป่งหลังอีกทีครับ พี่แว่นเปิดไม่ดีครับยังชงกลับไปได้สวย โอ้โหลูกนี้เปิดลูกแรกไม่ดีครับแต่ว่ายังชงได้ครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดพี่แว่นเสิร์ฟ โทนี่เปิดลูกแรกได้สวยครับชงสวยงาม
ก็เหลี่ยมนี้โทษโทษ จะไม่เดินทำไมเดินมันจะได้อะไรเอาเหลี่ยมนี้
สิบเอ็ด ต่อสิบสองครับ โทนี่ทีมชาติเสิร์ฟ พี่แว่นยังก็เปิดหัวแตกครับ เอาอะไรครับ แต้มไล่มาเป็นสิบสองเท่า โทนี่เสิร์ฟลูกเดียวเกมพลิกเน็ตเอาเกมเลยครับ โอ้เสิร์ฟพลิกเน็ตครับเสิร์ฟสองลูกรวดครับ ต้องยอมเลยครับเขาเสิร์ฟพลิกเน็ตครับลูกนี้ครับ